อัปเดตเรื่องราวข่าวสาร ประเด็นดราม่าที่น่าสนใจ กันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้านะครับจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความดังนี้ครับ คนกัมพูชาก็เป็นซะแบบนี้ ประเทศถึงไม่พัฒนาไปไหน ลงคลิปในเรื่องของแหล่งโบราณคดี โคกพนมดี จังหวัดชลบุรี ให้ดูใน TikTok ว่าเก่าแก่ตั้งแต่ 3,000 ถึง 8,000 ปี มีหลุมทับซ้อนกันอย่างต่อเนื่อง ผู้คนไม่ได้ย้ายไปไหน พร้อมคำพูดของศาสตราจารย์ชาลส์ไฮแอม เป็นชาวอังกฤษ จบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ดำรงตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ด้านโบราณคดีของมหาวิทยาลัยโอตาโก ประเทศนิวซีแลนด์ เชี่ยวชาญในด้านของโบราณคดี อุษาคเนย์โดยเฉพาะกัมพูชา แกเดินทางไปทั่วโลก มีการเทียบเคียงผล DNA ผลของอนาโตมี โครงสร้างทางด้านของวิทยาศาสตร์ต่างๆ ในเมื่อเขมรชอบบอกว่าคนไทยมาจากจีน ก็เลยเอาหลักฐานมาให้ดู นี่ไงคนไทยเดินลงมาถึง 3,000 ถึง 8,000 ปีที่แล้ว แบ่งออกเป็น 2 ยุค ผลวิเคราะห์มันชัดเจนหลายอย่าง จะเป็นเผ่าอะไรก็ช่าง มนุษย์โฮโมเซเปียน เดินทางออกมาจากแอฟริกาอยู่แล้ว แต่จะมาเส้นทางไหนแค่นั้น พอเอาหลักฐานมาให้ดู คนกัมพูชาก็ปรี๊ดแตก บอกไทยว่า หยุดนะเด็กน้อย วงเล็บว่าไทยนะ อย่าปลอมแปลงเอกสารในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ อย่าลงข้อมูลมั่ว คุณน่ะรู้ไหมว่าแถวนี้เขมรเก่าแก่สุด นกทมก็น่าจะเป็นนครธมนะครับ คนไทยรู้จักไหม แล้วก็เล่าเรื่องต้นกำเนิด คิงกับควีน พระนางโสมาและอื่นๆ เรามาฟังความคิดเห็นจากผู้คนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า คือเอาตำนาน นางนาคโสมาเทวี มาเป็นประวัติศาสตร์เนี่ยนะ เขาแยกตำนานกับหลักฐานประวัติศาสตร์ไม่ออกหรอ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า เนี่ยแหละถึงเบื่อจะอธิบายด้วยเหตุและผล กับเหมนน่ะ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า เขาอัปเดตความรู้ใหม่หรืออย่างครับว่า พื้นที่ภูมิภาคนี้ที่เขาอยู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งหมดกำเนิดมาเมื่อ 2.6 ล้านปีที่แล้ว ตั้งแต่น้ำทะเลยังไม่สูง อ่าวไทยยังเป็นแผ่นดิน มาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน ฟิลิปปินส์ ยังเชื่อมกันเป็นแผ่นดินเดียวกันที่เรียกว่าซุนดาแลนด์ เนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้บรรพบุรุษชาวเขมรอพยพขึ้นมาจากแถบอินโดนีเซียได้ เพราะเมื่อก่อนสิ้นสุดยุคน้ำแข็ง ก่อนน้ำทะเลจะสูงขึ้นเมื่อ 25,000 ปีถึง 10,000 ปี อาเซียนคือแผ่นดินเดียวกัน การที่ระดับน้ำสูงขึ้นช่วงสิ้นสุดยุคน้ำแข็งทำให้แผ่นดินอาเซียนนั้นแยกออกจากกัน พื้นที่ส่วนใหญ่จมทะเลอยู่ก้นทะเล ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า แย้งมันกลับไปเมืองโบราณน่ะมีนครพนม นครปฐมซึ่งอยู่ในไทยหมด ไม่มีเมืองเหล่านั้นในกัมพูชา ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า กูจะบ้ากับไอ้ประเทศข้างบ้านน่ะ มึงก็สรรหาจินตนาการมาเพ้อฝันหลอกกระทั่งตัวเองกูว่าพวกมึงน่ะหัดไปทำมาหากินบ้างนะ อย่าเอาแต่นอนฝันจะอดตายกันทั้งประเทศ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าตำนานกับผลการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เขมรเชื่อตำนานเชื่อมโยงอยู่ทุกอย่างกับกำแพงปล่อยให้เขาอยู่แบบนั้นต่อไปเถอะถัดมาครับคอมเมนต์ว่าแต่ก่อนคุยด้วยเหตุผลจนได้ผลสรุปว่ามันโง่ครับถัดมาครับคอมเมนต์ว่าอย่าเสียเวลาถกเถียงกับพวกไม่ได้หนังสือเลยนะมันเปล่าประโยชน์น่ะถัดมาครับคอมเมนต์ว่าเหม็นจะงอแงนิดๆน่ะ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าเขมรมันดิ้นอยู่แล้วเพราะ DNA มันเป็นชาวเกาะ มันต่างจากคนที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่จะมี DNA จะใกล้เคียงกันแต่คนละภาษาเพราะมีการแต่งงานข้ามเผ่ากัน ส่วนทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากผู้คนในโลกออนไลน์และคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับล่าสุดเงินบาทไทยคือดอลลาร์แห่งอาเซียนถ้าลาวแบนเงินบาทเตรียมอดตายแน่ เป็นชื่อของคลิปวิดีโอจากช่อง YouTube One to Tell ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวมีเนื้อหาภายในดังนี้ครับ คนลาวบอกให้รัฐบาลออกประกาศห้ามใช้เงินบาทในประเทศลาวแบบเด็ดขาดเพราะเงินบาทคือตัวปัญหาพาให้เศรษฐกิจลาวนั้นตกต่ำแต่หารู้ไม่ว่าเงินบาทไทยคือดอลลาร์แห่งอาเซียนและจะพาให้ชาติอาเซียนนั้นไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและเงินหยวน สำหรับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้เริ่มมาจากผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่ง ที่เป็นชายชาวลาว เป็นถึงนักธุรกิจขายที่ดินและบ้านจัดสรรอีกทั้งยังเป็นเจ้าของห้องแถวในย่านนครหลวงเวียงจันทร์ ซึ่งเจ้าของบัญชี TikTok ดังกล่าวนั้นได้ออกมาปล่อยคลิปดังกล่าวเมื่อ2วันก่อนมีเนื้อหาที่อยากจะสื่อว่า เงินบาทคือตัวปัญหาที่ทำให้เศรษฐกิจของลาวฝืดเคืองและตกต่ำเราควรที่จะยกเลิกการใช้เงินตราต่างประเทศในประเทศลาวเพื่อทำให้เศรษฐกิจลาวนั้นดีขึ้นรัฐบาลควรจะมีประกาศหรือว่าให้มีการแจ้งออกมาสำหรับการห้ามใช้เงินบาทในลาวและปฏิบัติอย่างเข้มงวดพร้อมทั้งปราบปรามต่อผู้ละเมิดอย่างเด็ดขาดหรือไม่เช่นนั้นก็ให้ทางธนาคารปรับเรทอัตราแลกเปลี่ยนเงิน ลงนั้นก็เป็นได้ จากตอนนี้ 800 กีบต่อ 1 บาท ให้ปรับลงเป็น 350 กีบต่อ 1 บาท ถ้าออกมาตรการมาแบบนั้นจริง ผู้ที่มีเงินบาทในครอบครองจะพากันขายเป็นเงินกีบทั้งหมดอย่างแน่นอน โดยภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ออกไปก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์มากมายครับ ลองมาฟังความคิดเห็นกันเลยครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า ไหนๆก็จะแบนเงินบาทแล้ว ระเบิดสะพานรางรถไฟให้หมดเลิกคุยเลิกคบเลิกติดต่องดช่วยเหลือแล้วใช้หนี้มาด้วย ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า แบนเลยครับทั้งเงินบาทและสินค้าไทยรวมถึงเรียกแรงงานลาวนั้นกลับลาวด้วยนะ จะได้รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อจะได้ติดตามกันดูต่อไปถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ที่มาของคำว่าโทษทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเองแค่แบนเงินบาทแบนสินค้าไทยไม่พอหรอกครับแนะนำลาวน่ะให้เรียกคนลาวในไทยนั้นกลับไปให้หมดแล้วปิดด่านชายแดนแบบถาวรไปเลยครับอย่าลืมใช้หนี้ที่ค้างชำระให้หมดก่อนด้วย ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า แบนเงินบาทแต่แห่กันมาทำงานในประเทศไทยมาเพื่อเอาค่าจ้าง ที่จ่ายเป็นเงินบาทย้อนแย้งดีนะพวกสูน่ะ ไม่เสียดายหรอกถ้าลาวน่ะจะไม่ใช้เงินบาทไทยไม่เดือดร้อนด้วยเป็นคนไทยอยู่สบายๆในบ้านของตัวเองส่งออกส่วนใหญ่น่ะของไทยไม่ได้อยู่ที่ลาวขอให้ลาวนั้นโชคดีนะ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ไม่ต้องใช้เงินบาทไทยสินค้าไทยคนลาวในประเทศไทยน่ะกลับลาวให้หมดทุกคน ทำให้ได้นะขอบคุณอย่างสูงเด้อถัดมาครับคอมเมนต์ว่า แล้วมีใครบังคับให้ใช้เงินบาทตั้งแต่แรกใช้กันเองจนเงินกีบน่ะไม่มีค่าพอมีปัญหากลับโทษเงินบาทเหนื่อยใจกับคนประเทศนี้จริง ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า แน่ใจนะที่พากันบอกว่าเงินบาทคือตัวปัญหาน่ะถ้าไม่ใช้เงินบาทไทยคุณจะมาซื้อสินค้าเครื่องใช้ด้วยเงินอะไรล่ะไร้สาระ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าคนไทยจำไว้ให้ดีนะปี 40 ไทยเกิดฟองสบู่แตกลาวเป็นประเทศแรกที่ไม่รับเงินบาทไทยเจ็บต้องจำคนไทย ส่วนทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากผู้คนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ